สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางแม่นกนะครับแม่นกโตเกียวมิวสิกนะครับหรือว่าคุณแม่ของทางบอสบิ๊กเนี่ยแหละครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ทัวร์ลงแม่นก หลังทำแบบนี้ เอฟ ซี ลั่นใช้แต่อารมณ์ ป๊าดเกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้องบัดที่นี่เนาะครับหัวข้อข่าวมื้อนี้คือเป็นตาย้านแท้เนาะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องนะครับ สามสี่ มื้อมาแล้วนะครับก็คือว่า ทางแม่นกนะครับเราได้ออกมาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดก็คือผ่านของทางเฟซแม่นกโตเกียวมิวสิกนั่นแหละครับพี่น้องนะครับแล้วก็เป็นการไลฟ์สดนะครับตอนแม่นกนะครับได้เอาน้องบุรพาก็คือตุ๊กตาแหละครับพี่น้องนะครับก็สิเป็นตาย่านอยู่ครับ หมายถึงว่ามีคนนะครับเอาเอามาวางไว้นะครับอยู่โซฟานั่นแหละครับพี่น้องซึ่งทางแม่นกแล้วก็บอกไปแล้วว่าให้เอาไปเก็บว่าเป็นของผู้ใดนะครับบางคนเห็นเขาย่านเขาตกใจประมาณนี้นะครับพี่น้องเราออกมาพูดแบบนี้ครับ เราพูดว่า อย่าล้อเล่นกับฉัน ทำคนตกใจทั้งออฟฟิศไม่น่ารักค่ะว่าสั้นครับพี่น้องบัดที่นี่ในคลิปเนาะครับเรานี่สีลากตุ๊กตาไปกับพื้นเลยครับพี่น้องลากออกไปหน้าประตูแล้วเราก็โยนเลยครับว่าภาษาบ้านเราก็ฟาดเข้าป่าไปเลยครับแต่หมายถึงว่าเราโยนไปใส่หน้าบ้านนะครับหมองขยะประมาณเนี่ยครับพี่น้อง ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆท่านพอเห็นแล้วก็รู้สึก บ่ดีพี่น้องว่าง่ายๆนะครับบ่บ่สบายใจประมาณเนี่ยครับก็เข้าไปคอมเมนต์เรียกได้ว่าทัวร์ลงเลยนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับพี่น้องเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ครับเพิ่นว่า เก็บทิ้งก็ได้ค่ะแม่ ไม่ควรออกสื่อค่ะ หนึ่งรักษาภาพลักษณ์นะคะ เพราะบ้านเราเป็นคนมีชื่อเสียงว่าสั้นครับ ท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์หลังจากที่เห็นคลิปนั่นแหละครับพี่น้องที่แม่นกเราลากตุ๊กตาไปกับพื้นนะครับแล้วเราก็จมความนั่นแหละครับพี่น้องตามสไตล์เพิ่นเนาะครับ แล้วท่านต่อมานะครับกลับมาคอมเมนต์ว่า ค่ายกับครอบครัวควรแยกแล้วจริงๆนะบอสบิ๊กว่าสั้นครับคนชราควรอยู่ต่างหากค่ะปาด อันนี้ก็เลี้ยงเติบอยู่ครับนะครับผม บัดที่นี่อีกท่านหนึ่งพี่น้องนะครับเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าบางครั้งให้คนในครอบครัวมายุ่งวุ่นวายกับเด็กในค่ายเกินไปเด็กก็รำคาญอึดอัด ว่าสั้นครับ ถ้าเป็นวงใหญ่ๆนะครับทำให้กินทุกวันเหมือนวงอื่น จะไม่ขาดใจขาดอ่าขอครับจะไม่ขาดใจตายหรือประมาณนี้เนาะครับพี่น้องกะเว้าก็คือว่าถ้าได้เฮ็ดกับข้าวให้เด็กๆกินคือ ค่ายอื่นใหญ่ๆนี่สิบ่ขาดใจซะบ่ประมาณนี้ก็เว้าง่ายๆนั่นแหละครับพี่น้องก็คือไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนมากก็คือเขามาเตือนนะครับ มาเตือนแม่นกว่าแม่นกก็คือเวลาออกสื่อออกหยังเนี่ยครับก็คืออย่าแรงหลายประมาณเนี่ยครับ ตามสไตล์แม่นกนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดได้เบิ่งนะครับ เราสิเป็นคนแรงๆตรงๆนะครับ พี่น้องบัดที่นี่มันก็สิมีหลายๆคลิปอยู่นะครับ ที่ว่าแม่นกเราได้ออกมาไลฟ์สดออกมาบ่นประมาณเนี่ยครับบางทีก็เรื่องถอดรองเท้าบ่เป็นระเบียบนะครับ เรื่องความสะอาดในบ้านในออฟฟิศนะครับพี่น้องบางคนก็ลืมปิดไฟปิดพัดลมแบบเนี้ยครับเราก็บอกก็เตือน ถ้าเว้าตามหลักอีกมุมมองหนึงนะครับ พี่น้องการอยู่ร่วมกันแม่นบ่ครับมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบนะครับ บางทีแม่นกเราก็สิอาจสิบอกไปหลายเที่ยแล้วจั่งซี้นะครับ แต่ก็บ่ได้รับการแก้ไขจั่งซี้นะครับ เราก็เลยต้องบอกต้องสอน อันนี้อีกมุมมองหนึ่งนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ หลายๆท่านก็มองว่าแม่นกแรงเกินไปนะครับด่าเด็กๆออกสื่อก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ